มินิสปริงเกอร์แบบเสียบท่อ PE แถมยังให้น้ำได้ไกลอีก ต้องตัวนี้เลย เดี๋ยวมารีวิวให้ชมกันครับ ทรัพย์แสงวิศวภัณฑ์ Technology for Life สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับมินิสปริงเกอร์รุ่น Mini-R จากทาง Super Product ครับ Mini-R เป็นมินิสปริงเกอร์แบบโรเตอร์ หรือเป็นแบบใบพัดหมุนรอบตัว มีขนาดรูเสียบอยู่ที่ 3/5 มิลลิเมตร วิธีการติดตั้งกับท่อ PE ให้ทำการเจาะรูด้วยด้ามเจาะท่อ PE บนตำแหน่งที่ต้องการก่อนนะครับ จากนั้นให้นำเอามินิสปริงเกอร์ไปเสียบที่รูก็เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนการติดตั้งกับท่อ PVC นั้นต้องใช้ฝาครอบ M7-10 รวมด้วยนะครับ โดยตัวฝาครอบจะมีเกลียวในขนาด4 หุนติดตัวมาให้ การติดตั้งก็ให้นำเอามินิสปริงเกอร์ติดตั้งกับฝาครอบก่อนนะครับ แล้วจึงนำเอาฝาครอบไปต่อกับข้อต่อตรงเกลียวนอกตามขนาด เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ทดสอบมินิสปริงเกอร์ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆ ลักษณะการจ่ายน้ำของรุ่น Mini-R นั้น น้ำจะพุ่งออกจากใบทั้งสองทาง หมุนวนสลับกันเป็นเกลียวขึ้นด้านบนครับ กระจายน้ำออกรอบตัวเป็นวงกลม เม็ดน้ำมีขนาดเล็ก เหมาะกับการใช้รดน้ำต้นกล้า ไม้ดอก หรือพืชที่ไม่ต้องการให้เกิดการบอบช้ำจากการให้น้ำครับ รัศมีการจ่ายน้ำอยู่ที่ประมาณ 4-5 เมตร ทดสอบบนความสูงจากพื้น 1 เมตร ส่วนแรงดันที่ใช้อยู่ที่ 1 บาร์ครับ เราไปดูลักษณะการจ่ายน้ำแบบเสียบท่อ PE กันบ้างนะครับ ปริมาณการจ่ายน้ำ เราจะนำมิเตอร์ก่อนและหลังทดสอบมาเทียบกันนะครับ ใน 1 นาที Mini-R ทำได้ 3 ลิตรต่อนาที คิดเป็นชั่วโมงอยู่ที่ 180 ลิตรต่อชั่วโมงครับ สรุปผลการทดสอบ ใครที่กำลังมองหามินิสปริงเกอร์แบบเสียบท่อ PE ที่ให้น้ำได้อย่างครอบคลุมอยู่แล้วก็ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเราได้ตามช่องทางที่ขึ้นโชว์อยู่นี้ หรือจะสแกน QR Code เพื่อเข้าไปรับชมสินค้าที่น่าสนใจของร้านเราได้ที่ Shopee และ Lazada